ครับผมตอนแรกที่ดูนะฮะก็คิดว่าเออพี่ผมแปมเป็นผม แต่ดูไปสักพักหนึ่งคิดว่าไม่ใช่แล้วนะฮะพี่พี่ที่เป็นแดนเซอร์น่าจะเต้นเป็นผมแทน แล้วก็พี่ปอมแปมนี่ก็เป็นเอ่อน่าจะเป็นนางเอก MV นะฮะน้องโยเกิร์ตครับผม
เออ
แต่น่ารักไหมน่ารักไหม
น่ารักดีครับน่ารักดีแต่กล้ามใหญ่ไปหน่อยนะฮะ
เออคือคือท่านบอกว่าถ้าเลือกได้ก็ไม่ดีกว่ากำใหญ่ไปแกงส้มว่าไงครับ
เออ
วันนี้ใส่
เป็นไง เห็นตะกี้เขาเต้นเพลงของท่าน
เดี๋ยวนะฮะ ผมผมผมสงสัยนิดนึงครับ
ว่า
ฮั่นครับ ชูมือขึ้นครับ ชูมือข้างขวาขึ้นข้างขวาอ่าใส่ถุงมือใช่ไหมฮะแกงส้มครับ ชูมือขึ้นครับ
เดี๋ยวก่อนครับเอ่อช่วยเคลียร์นิดนึงทำไมต้องใส่ถุงมือ
ซื้อมาคู่เดียวแล้วมาแบ่งกันเตะเหรอฮะ
ไม่ใช่ครับพอดีเอ่อพี่ฮั่นเขาซื้อมาคู่นึง
ครับผม
แล้วผมอยากใส่บ้านผม แต่แต่ผมว่าบ้านผมไม่มีตังค์ผมก็เลยขอพี่เขา
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าบ้านพ่อไม่มีตังค์บ้านคนอื่นก็ไม่มีกินแล้วล่ะ นะ โอเค โอเคสรุปเคลียร์ปัญหาเรื่องถุงมือกันไปโดมสบายดีนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณท่านกับกับ
ดีครับผมสวัสดีครับ
พ่อสบายดีขึ้นแล้ว
เออ
สบายสบายดี
ผมพี่ยังคิดถึงคุณพ่อเหมือนเดิม
โดมนะ
พ่อแข็งแรงเมื่อไหร่มาเตะบอลกัน ครับผม
โดม โดมน่ารักมากนะ เห็นโดมอยากจะร้องเพลงแบบอังอังอังนะครับ น่ารักมาก
อันนั้นโดเรมอนเลยพี่โตพี่โตโน่แฟนคลับมาไหมฮะ
เออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ
พี่โตโน่
้
ทักทายแฟนคลับหน่อยได้ไหมฮะ
คุณโตโน่ครับตะกี้คุณขอบคุณ social network อะไรครับผมตะกี้ขอบคุณ social network อะไรครับผม
ขอบคุณครับเพราะว่าผมรักพวกเขา
โอ้นี่นี่บอกนิดนึงนะครับว่าต่อไปเนี่ยนะ ต่อไปนะในในช่วงที่เราจะประกาศรางวัลกันต่อจะเป็นจะเป็นรางวัล Girl of the Year เราอยากจะรู้ว่าในสายตาซูเปอร์สตาร์ผู้ชายอย่างโตโน่แล้ว
อ่า
อยากจะรู้ว่าเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมเดี๋ยวจะไล่
เราเรามีตัวเลือกให้ คนแรกคิมเบอร์รี่ แบบนี้ชอบไหมคิมเบอร์รี่
น่าสนใจนะครับ
อ่า
ต่อไป
pan ไปทางขวา pan ไปทางขวาเต้ยจรินพร
ครับผม เอ่อ
งดงามนะครับงดงาม
งดงามงดงาม คนต่อมาพี่ไอซ์อภิสดา
ไม่ใช่ไอซ์ปรีชยา
อ๋อ
ไอซ์ปรีชยา
อ๋อเขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
เป็นยังไงน่ารักไหมไอซ์ปรีชยา
อันนี้ก็โอเคเลยครับผม
อ่า
เดี๋ยวก่อน มีคนเข้าชิงด้วยนะครับ วันนี้แฟนคลับมาด้วย ออมสุชาครับอยู่ไหนเอออยู่นี่
อ๋ออยู่ไหนอ๋ออยู่ไหน
เป็นไงช่วยบอกออมหน่อยออมน่ารักนะ
แค่ท่าโบกมือเมื่อกี้ก็ถือว่าน่าดูเลยทีเดียวครับ
เออ คนนี้ดูพูดเยอะสุดแสดงว่าจะเชียร์ออมใช่ไหมฮะ
เจ้าตัวเขาอยู่ครับผมเชียร์เขาอยู่แล้ว
เต้ยเมื่อกี้เต้ยเต้ยก็อยู่เต้ยก็อยู่
เชียร์เชียร์ทุกคน ผมเชียร์ทุกคนครับผม
อ๋อโอเคโอเค
อย่าบังคับให้ผมต้องเลือกเลยครับผม
ดีครับผม เพราะว่าเป็นผมผมก็เลือกไม่ได้
เพราะเขาไม่เลือกเราอยู่แล้ว
ถูกครับถูกครับพี่ครับคนสุดท้าย
ครับ ผมครับ พี่ใหม่เจริญบุระนี่ผมชอบ
น่าไว้แย่งเล่นแบบนี้ไม่ตลกแล้วดิ
เออใคร
ใหม่ดาวิกา
ครับผมก็ผมชอบแม่นาคมากนะครับ
ครับผม
ติดตามติดตามดูครับดูไปสามรอบ
โอ้ย สามรอบ
สามรอบ
อืมพี่มากเนี่ยนะ
รอบ ใช่ครับเพราะว่าสองรอบแรกเจอเด็กแว้นกวนไปดูเด็ก เด็กแว้นเข้ามาเสียงดังมากดูไม่รู้เรื่องเลย
ตอน ดูไป
ครับผมแต่ว่าก็
เลยต้องไปดูรอบสาม
รอบสาม
จบที่รอบสามเอากี้อะไร
รอบสาม
ยังเออ
รู้แล้ว รู้แล้วว่ารักรู้แล้วว่ารักเก็บเสียงไว้เก็บเสียงไว้กรีดเดี๋ยวคอแหบก่อนคอแหบก่อน
เออเมื่อกี้พี่โตโน่พูดว่า รู้แล้วว่ารักแฟนคลับกรี๊ดคอแทบแตกดูเลโอครับ
ครับ
เลโอพูดว่ารู้แล้วว่ารักแบบพี่โตโน่เมื่อกี้
เออเออกลัวเจ็บตัวเออรู้แล้วว่ารักอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันได้เหรอ
คุณอย่ามาดูถูกนะครับ
โอ้โห จองหองจองหองขึ้นมาทันทีเลย
ผมผมอยากให้เห็นคนนี้
ใครฮะ
โดมดีมโดม
โดมโดมเหรอฮะโดมเหรอ
ไม่ไม่ใช่จะให้โดมพูดนะ อยากให้เห็นทรงผมโดมเนี่ย
โอ้โห
พูดเล่นโดมดีมโดมดีมลองพูดดิ
ลุกขึ้นมาด้วยว่ากากเพชรเลอะ
รู้รู้ไหมว่ารักรู้แล้วว่ารัก
ดูแล้วว่ารักครับ
มันจะฮามากถ้าผมพูดบ้างแล้วเงียบ รู้แล้วว่ารักครับ อันนี้มันตัวเป็นแผลว่ะพี่ มันเหมือนแผลแผลไปไถไถถูถูไปเนาะ
ไม่เหมือนเขาถนอมน้ำใจ
ใช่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 
ครับผมว่าผมว่าลองไปสัมภาษณ์ซีรีส์ดูดีกว่า
โอเค เออไอ้ยซีรีส์นี่ผมเป็นพระเอก MV ไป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 ซีรีส์ไปซีรีส์
แต่เดี๋ยวผมไปสัมภาษณ์ด้วยผมไปสัมภาษณ์ด้วยเลย ผม
แฟนคลับซีรีส์ขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็วเธอสวยขึ้นเยอะมากกับซีรีส์เดี๋ยวขอไปอยู่ข้างน้องดีดีกัน
เอโอ
ขอบคุณครับพี่ดอกโอ้
ซีรีส์
ซิวี่ยังไงยังไงวันนี้ มาตีมอะไรครับเนี่ยแต่งตัววันนี้
อ่าวันนี้มาธีมเก๋ๆค่ะ